โดยคณะครูที่ทำการสอนศาสนาอยู่ในส่วนภูมิภาคต่างๆ จัดตั้งเป็นสมาคม แล้วก็มีการกำหนดหลักสูตรของสมาคมคุรุสัมพันธ์ขึ้น ที่ผมอยากจะได้เรียนเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้มีความมั่นใจ ในความรับผิดชอบของท่าน และความสามารถของผู้ที่เป็นเยาวชนของเรา ที่เรียนอยู่ในระบบของสมาคมคุรุสัมพันธ์ ว่าหลักสูตรของสมาคมคุรุสัมพันธ์นั้น เป็นหลักสูตรที่มีความโดดเด่น ในแง่ของความครบถ้วน จนสามารถที่จะกล่าวได้เลยทีเดียวว่าความรู้ของนักเรียน ที่ผ่านการศึกษาในระบบของสมาคมคุรุสัมพันธ์นั้น ในด้านของความรู้จะไม่น้อยไปกว่าผู้ที่สำเร็จจากปอเนาะหรือสำเร็จปริญญาตรีในต่างประเทศเสียด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าความสามารถในเรื่องของภาษาแน่นอน ไม่อาจที่จะไปเปรียบเทียบกันได้ เพราะสิ่งที่สมาคมคุรุสัมพันธ์มุ่งนั้นก็คือ ให้เยาวชนของเราได้มีความรู้อย่างแท้จริง ได้มีการรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ตำราทั้งหมดที่กำหนดไว้ในหลักสูตรนอกจากจะครบถ้วนในทุกวิชาแล้ว ยังเป็นบทที่แปลมาจากตำราหลักที่มีอายุนับเป็นพันๆปี ที่โลกอิสลามให้การยอมรับ คำสอนทั้งหมดที่มีอยู่ในหลักสูตรของสมาคมคุรุสัมพันธ์นั้น เป็นคำสอนที่มีที่มาจากอัลกุรอานจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้น ในระยะหลังเนี่ยผมก็ต้องออกไปทำการชี้แจง เนื่องจากมีข้อวิพากษ์ว่าเป็นการศึกษาในลักษณะที่นำประชาชนออกไปสู่แนวทางที่ไม่ถูกต้อง เป็นบิดอะห์ไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลาม ก็เลยจำเป็นต้องไปชี้แจงว่าคำสอนในทุกประการไม่ว่าจะเกิดในวิชาใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะปรากฏในวิชาใดๆก็ตาม ล้วนเป็นคำสอนที่ถอดเจตนารมณ์มาจากพระคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็สุนนะห์ทั้งสิ้น จะสังเกตได้ว่าความรู้ในเชิงขยาย ที่มีการอธิบายหลักสูตรของสมาคมคุรุสัมพันธ์จากตำราเล่มใหญ่ๆนั้น เขาจะมีการระบุไว้เลยทีเดียวว่าคำสอนในแต่ละข้อในแต่ละประการเนี่ยได้อาศัยหลักฐานจากอัลกุรอานบทใดจากอัลหะดีษบทใด เพียงแต่ว่าในบทเรียนนี้เราไม่ได้เอามาใส่ เพราะมันจะเป็นการเพิ่มปริมาณของเนื้อหาทำให้ยากลำบากต่อการเรียนรู้ต่อการที่จะรับรู้เท่านั้นเอง แต่เอาเข้าจริงแล้วคำสอนทั้งหมดที่มีอยู่นั้นเป็นคำสอนในระดับสูงที่มีหลักฐานมาจากอัลกุรอานและจากอัลหะดีษทั้งนั้น นี่เป็นเรื่องที่สามารถที่จะท้าทาย และสามารถที่จะชี้แจงได้ เพราะหลักสูตรนั้นเป็นการแปลมาจากตำราที่เชื่อถือได้ซึ่งเป็นภาษาอาหรับ ได้ผ่านการเรียนการสอนในระดับปอนเนาะ ได้ผ่านการเรียนการสอนผ่านกาลเวลาต่างๆมานับเป็นพันๆปี ถ้าหากว่าจะทดสอบโดยการเอานักเรียนที่เรียนอยู่ในระบบของสมาคมคุรุสัมพันธ์ ไปแข่งขันตอบปัญหากับผู้ใหญ่ที่มีความรู้ในทางศาสนา หรือไปแข่งขันกับคนที่สำเร็จมาจากต่างประเทศที่เรียนสายศาสนา ผมกล้าที่จะรับรองได้เลยทีเดียวว่า ความรู้ความจำที่มีอยู่นั้น ในแง่ของความรู้นะครับไม่พูดถึงความเชี่ยวชาญหรือความสามารถในเรื่องของภาษามาลายูในเรื่องของภาษาอาหรับ เอากันความรู้ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักที่จะมาใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ย นักเรียนของสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย จะมีความรู้มากกว่าเสียด้วยซ้ำไป เพราะนอกจากระบบการเรียนที่ครบถ้วนในแต่ละวิชาแล้ว เรายังมีการสอบยังมีการแข่งขันตอบปัญหาศาสนาแข่งขันในทักษะของวิชาการต่างๆทั้งในระดับของหน่วยในระดับของเขตในระดับของ ประเทศ ซึ่งในทุกปีก็จะมีผู้แทนจากหน่วยสอบจากเขตการศึกษาเนี่ย เข้าไปทำการแข่งขันในงานวันประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งจัดในทุกเดือนกุมภาพันธ์ในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างนี้ทุกปี ผมจึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้มีความเข้าใจและได้มีความภาคภูมิใจเถิดว่า แต่ละก้าวของสมาคมคุรุสัมพันธ์นั้นเป็นก้าวที่มีความมั่นคง ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคนหนึ่งคนใด แต่เกิดขึ้นอันเป็นผลมาจากความรับผิดชอบ ของบรรดาคณาจารย์ต่างๆที่ได้รังสรรค์ คัดเลือกหลักสูตรที่ดีที่สุดที่ครบที่สุด มาบรรจุอยู่ในสมาคมคุรุสัมพันธ์ ที่ลูกหลานของเรามีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนอยู่ในขณะนี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมในฐานะที่เป็นนายกสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ทำการแต่งตั้ง คณะทำงานผู้